ร้านกางเกงยีนลีวายสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอกางเกงลีวายรุ่น 501 นะคะ ตัวนี้รหัส 12125 เอว42 งานตรงป้ายนะคะ ความยาวทั้งตัวตัวนี้อยู่ที่ 45.5 นะคะ ปลายขาอยู่ที่ 9.2 นะคะ เรามาดูสภาพด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด 7 ถุงนะคะเป้ากระดุมนะคะ สียิงเข้มเสมอทั้งตัวเลยนะคะ เป้าเต็มไม่ขาดไม่ปาดนะคะ จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตกทรายนะคะ ตัวนี้เป็นของเม็กซิโกนะคะ มีป้ายแคร์2ใบนะคะ อยู่ด้านใน1ใบนะคะ ตัวนี้เลขกระดุม 4032 นะคะ ผลิตเดือนที่ 11 ปี 2009 นะคะ มีกระดุม 6 เม็ดค่ะตัวนี้ด้านหลังนะคะ สีเรียบๆนะคะ ผ้าหนานิ่มนะคะ ใส่สบายนะคะ ตัวนี้ปลายขาเป็นตะเข็บคู่นะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจรีวายตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ